ในคลิปนี้ผมจะเสกให้พวก Skibidi Toilet กลายเป็นก้อนหินทั้งหมดเลย มาดูกันนะครับว่าจะมีตัวไหนสามารถเอาชีวิตรอดได้บ้าง มาดูกันเลย let's go เฮ้สวัสดีครับทุกคน ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาสาปพวก Skibidi Toilet ให้กลายเป็นหินหรือว่าก้อนหินนะครับทุกคนอ่ามาดูกันนะครับว่า พวกมันจะสามารถเอาชีวิตรอดหรือไม่ฮ่าฮ่าแกจะเสกให้ฉันกลายเป็นหินเหรอ ไม่สามารถจะทำอะไรฉันได้หรอกเว้ยเฮ้ยงั้นก็ลองดูก่อนนะครับว่า เราจะสามารถเสกให้มันกลายเป็นหินได้หรือไม่นี่เป็นไงเอออะไรวะเนี่ยเฮ้ยนี่มันของเล่นอะไรเอ่ยเฮ้ยเอ้ยแต่ฉันรู้สึกว่าฉันไม่สามารถขยับเขยื้อนร่างกายไปไหนได้เลย นี่มันพลังอะไรของแกวะเนี่ยอ่าตอนนี้นะครับทุกคนเอ่อ Skibidi Toilet G-Man นะครับกำลังโดนเสกให้กลายเป็นก้อนหินโอ้ยไม่ไม่นะจะทำอะไรฉันเลยฉันยอมแล้วเออนี่แน่ เรียบร้อยคุณทุกคนเมื่อมันกลายเป็นหินนะครับทุกคนตัวมันเล็กขนาดนี้เหรอนี่เออเออเออไม่สามารถตอบโต้ได้นะครับโอ้ยนี่ฮะทุกคนตัวมันก็เล็กประมาณนี้เลยเฮ้ยนี่คือ Skibidi ก้อนหินนะครับทุกคนมาเดี๋ยวเราเอามาหลายๆตัวนะครับ แล้วก็เออแล้วก็เสกให้มันกลายเป็นก้อนหินให้หมดเลยละกันนะครับทุกคนมาน้องๆอยากจะให้เอาตัว Skibidi เวอร์ชันไหนก็คอมเมนต์บอกมาได้เลยนะครับอ่ามาฮะเดี๋ยวผมก็จะนี่ไงโอ้ย Electra Skibidi Toilet ตัวโคตรใหญ่เลยเฮ้ยแกโดนเสกเป็นหินแน่ไอ้ Skibidi ชื่ออ่ะต่อมาครับก็เป็นมาเฟีย Skibidi Toilet อ่ะชื่ออ่า Skibidi Toilet อันนี้ก็เป็นเวอร์ชัน multiverse นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นอาชื่อนี้เป็นระเบิด Skibidi Toilet นะครับอาชื่ออ่าเอาอันนี้ตัวเล็กเกินไปแล้วเพื่อนอาชื่ออ่าเฉพาะตัวใหญ่ๆหน่อยสิอาชื่อนี้ก็เป็นระเบิดเหมือนกันครับทุกคนมา เรามาเสกให้พวกมันกลายเป็นก้อนหินกันดีกว่าฮ่าฮ่าฮ่าอาชีพนี่ฉันจะเสกให้แกกลายเป็นก้อนหิน ไม่มีทางหรอกที่แกจะทำให้ฉันกลายเป็นก้อนหินได้เฮ้ยได้สิเพื่อนจะเดินไปไหนนี่แน่เสกเป็นก้อนหินเออนี่แน่นี่แน่เอ้ยทุกคน ตอนนี้มันเริ่มเป็นก้อนหินแล้วทุกคนเออเอ้ยอะไรวะเนี่ยเท้าของฉันโอ้ยฉันไม่สามารถเดินไปไหนได้เลยโอ้โหไอตัวนี้มันตัวใหญ่มากๆนะครับ เราจะต้องใช้เวลานะครับกว่าจะเสกให้มันเป็นก้อนหินได้ทั้งตัวโอ้ยไม่ไม่นะโอ้ยไม่ตอนนี้ขาของฉันไม่มีแรงที่จะเดินแล้ว ฉันยอมแล้วแกจะทำฉันเลยอ่าได้เลยนะครับ นี่คือมันยอมแล้วทุกคนเฮ้ยมาตัวต่อมาที่จะเสกเป็นก้อนหินขอบนี่ Skibidi ในร่างของมันที่โอ้ยไม่ฉันจะหนีนะอย่าตามฉันมาเลยเฮ้ยฉันจะหนีดีกว่าไม่นะอ่าเฮ้ยฝากไว้ก่อนฉันจะมาจัดการแกทีหลังเออนี่แน่จะหนีไปไหนนี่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 เสกเป็นก้อนหินนะครับเออเรียบร้อยโอ้โหพอเป็นก้อนหินก็เออปลิวเบาขนาดนี้เหรอเนี่ยตัวต่อมาคือแกนะเว้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยนี่มันนี่มันพลังที่ฉันไม่เคยเจอมาก่อนพลังบ้าอะไรวะเนี่ยเฮ้ยฉันจะมาล้างแค้นแกได้เลยเออเรียบร้อยนะครับกลายเป็นก้อนหินละ ตัวต่อมานะครับฮ่าคือแกไอหัวกะโหลก skibidi toilet ฮ่าฮ่าอะไรฉันคือพลังอมตะฉันเป็นตัวที่เอ้ยพูดไม่จบเลยเป็นตัวหัวกะโหลกที่ตายไปแล้วแต่ก็ตายอีกนะครับนี่กลายเป็นก้อนหินตัวสุดท้ายก็คือมาเฟียเออมาเฟีย skibidi toilet โอ้โหตอนนี้กลายเป็นก้อนหินอย่างรวดเร็วเลยเฮ้ยฉันจะวิ่งหนีแกแกจะตามฉันมาสิอาชีพอ่ากลายเป็นก้อนหินซะนี่แน่นี่แน่เอ้าเฮ้ยจะเดินได้ทุกคนเป็นก้อนหินเดินได้เฉยเลยฮ่าฮ่าจะบอกแล้วว่า แค่นี้ไม่สามารถทำอะไรฉันได้หรอเอ้ยรอดเฉยเลยมาเฟียนะครับทุกคนมันไม่เป็นก้อนหินอ่ะตัวต่อมานะครับก็ขอเสกให้ไอตัวอิเล็กทัสเป็นก้อนหินก่อนแล้วกันนะครับนี่เป็นไงเป็นก้อนหินซะที่จะสาไปแกกลายเป็นก้อนหินทั้งหมดเลยแก ทำอะไรฉัน ฉันจะมาล้างแขนแกอ่าได้เลยเพื่อนเดี๋ยวแกได้เจอ cameraman ของฉันแน่นี่เสกเป็นก้อนหินครึ่งตัวไปเลยนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวลองมาสู้กับ cameraman หน่อยนะครับว่าพวกมันจะสู้ได้หรือไม่เฮ้ย มาจัดการมาหน่อย cameraman ของฉันจัดการมันเลย cameraman แขนเลยได้เลยนี่ลูกดอกไปกินนี่ปักโอ้โหยปาลูกดอกไปทุกคนปักเลยนะครับเออนี่เอานี่นี่อ๋อเป็นไงพิษของฉันจะทำให้แก รู้สึกแสบปวดร้อนไปทั้งตัวนี่ฉันยังสามารถต่อสู้ได้อยู่ฉันจะกระทืบให้แกแบนไปเลยโอ้ เรียบร้อยผู้ที่ชนะก็ยังเป็น cameraman แขนเลื่อยนะครับทุกคนสามารถชนะ skibidi ก้อนหินได้นะฮะ ในรอบนี้เรามาเพิ่มตัวใหม่กันบ้างนะครับนี่ Bomber Skibidi Toilet นะครับเราจะเสกให้พวกมันเป็นก้อนหินนะครับไม่แน่เออเครื่องล้างจาน skibidi skibidi นี่หัวหน้าพวกมันนะครับคือนักวิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็มีใน multiverse ด้วยเออเดี๋ยวผมจะเสกให้พวกมันกลายเป็นก้อนหินครึ่งตัวนะครับแล้วก็เอาไปสู้กับ cameraman ดูหน่อยนะครับว่าพวกมันจะไหวหรือไม่เออนี่เสกเสกโอ้ยขอบคุณที่ทำให้ฉันกลายเป็นก้อนหินเพราะว่าฉันสามารถดูดซับพลังได้อย่างดีเลยอ่าตัวต่อมาก็คือนักวิทยาศาสตร์นี่เสกให้เป็นก้อนหินครึ่งตัวไปเลยนะครับ เราจะเสกให้มันกลายเป็นก้อนหินนี่ครึ่งตัวไปเลยต่อมานะครับก็เป็น skibidi toilet ในร่างของเอออันนี้คืออะไรวะเนี่ยรถถังนะครับเออนี่ไงนี่ไงเสกเสกเอ้ยไอตัวนี้ทำไมกดไม่ติดวะเนี่ยเอ้ยไอตัวนี้เสกเสกได้ไหมเอ่ย จึ๊บอยู่ไหนวะอยู่ไหนฮะทุกคนผมเสกไม่ค่อยติดอ่ะนี่ไงนี่ไงเออนี่เออไม่ไม่นะเออเอาไอตัวนี้เสกจนตายเลยนะครับทุกคนโอ้โหกลายเป็นก้อนหินไปแล้วนะครับตัวต่อมาคือแกนะเพื่อนฉันจะกลายร่างเป็นร่างใหม่ใช่ไหมฮ่าฮ่าใช่แล้วเพื่อนแกก็จะกลายเป็น skibidi toilet ร่างก้อนหินร่างใหม่สุดโหดนะเว้ยเออชึบนี่เสกเป็นก้อนหินนะครับเอาชึบครึ่งหนึ่งเอ้ยโอ้โหมันจะเสกครึ่งเดียวโอ้แกเป็นก้อนหินทั้งตัวเลยตัวต่อมานะครับก็จะเป็น skibidi toilet Heavy นะครับเราจะเสกให้มันกลายเป็นก้อนหินเอาจึ๊บอ่า และตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นบอมเบอร์ฉันจะมีอาวุธกลายเป็นก้อนหินแล้วก็ยิงพวกมันยิงหัวพวกมันให้ตายไปเลยเอ้าอ้าวเฮ้ยไม่เฮ้ยเพิ่งเสกแค่นี้ทุกคนมันกลายเป็นก้อนหินไปละ มีตัวที่รอดทั้งหมดสามตัวนะครับทุกคนที่ไม่โดนเสกเป็นก้อนหินอ่ามา สู้กับ cameraman แขนเลื่อยหน่อยนะครับว่ามันจะชนะได้หรือไม่ Let's go นี่ถึงฉันจะเป็นก้อนหินแต่ว่าฉันก็ยังมีพลังอมตะที่จะจัดการกับพวกแก <laughs> เป็นไงล่ะฉันสามารถจัดการพวกมันได้อย่างง่ายดายมากๆเลยเฮ้ยยังชนะนะครับทุกคนมันสามารถชนะ cameraman ได้ครับเนี่ยเฮ้ยโหดจังวะเนี่ยเฮ้ย Speakerman ช่วยล้างแค้นหน่อยอาชีพอาได้เลยเพื่อนฉันจะช่วยล้างแค้นให้เพื่อนของฉันนี่นี่เป็นไงดาบของฉันหอดาบของแกแค่นี้โอ้ยโดนไฟช็อตเอ้ยทุกคนมันโดนไฟช็อตด้วยเฮ้ยโคตรโหดนะครับอุ้ยอัปเกรดไปนะครับร่างเกรดใหม่ของนักวิทยาศาสตร์ Skibidi Toilet มีไฟฟ้าช็อตด้วยอะถ้าเป็น Speakerman ร่างนี้แหละนี่นี่เป็นไง ulti speaker ของฉันโอ้โห ulti ของแกเบามากนี่ฉันจะวิ่งไล่แกไปถึงสุดเออเรียบร้อยนะครับวิ่งไล่ยังไม่ถึงสุดทางเลยนะครับอ่าเหลือใครรอดบ้างวะเนี่ยโอ้โหเหลือเฉพาะ Speakerman นะครับ Skibidi ก็ตายไปหมดเลยรอบนี้ต้องเจอกับแก๊งของ G-Man Skibidi Toilet หน่อยละกันนะพลนี่ฮ่าว่าไงฉันมาแล้วการกลับมาอีกครั้งของ G-Man Skibidi Toilet นะครับนี่เลยนะครับโอ้ยว่าแต่เขาจะโดนสาปกลายเป็นหินแล้วเอาชีวิตรอดหรือไม่เฮ้ยต้องมาดูพร้อมๆกันเลยอาเจ้านี่ขอเพิ่มตัวมันหน่อยอาเจ้าอ่ามาฮะเรามาเสกให้พวกมันกลายเป็นหินกันเลยนี่พวกแกจงกลายเป็นหินซะเฮ้ยบายฮ่าฉันบอกเลยว่าแค่นี้สบายมากนี่กลายเป็นเสกเป็นหินนะครับครึ่งหนึ่งอ่าส่วนต่อมานะครับก็คือบอสของ Skibidi Toilet นะครับอาเจอเสกเป็นหินครึ่งหนึ่งตัวต่อมานะครับก็เป็นร่างเออไม่สมบูรณ์นะครับของ G-Man นี่เสกกลายเป็นหินครึ่งหนึ่งนะครับอันนี้คือ G-Man สี่จุดศูนย์ นะครับถึงแกจะเสกให้ฉันกลายเป็นหินแต่ว่าพลังของฉันก็ยังมาเต็มที่ <laughs> สบายมากนี่คือ G-Man Woman นะครับเราจะเสกให้มันกลายเป็นหินเหมือนกันนี่ครึ่งหนึ่งเลยโอ้ยกลายเป็นหินครึ่งหนึ่งอันนี้คือมาอีกครั้งนะครับสำหรับไอตัว G-Man รถถังนะครับฉันจะยิงให้พวกแกไส้แตกไปเลยไอ้ cameraman เอ้ยโอ้ยมันจะเสกให้เป็นหินกลายเป็นทั้งตัวเลยนะครับและนี่ก็คือบอสที่เก่งที่สุดนะครับอ่า วี หก นะครับนี่อาจืบโอเคมาฮะรอบนี้เรามาสู้กับแก๊งของ Cameraman Speakerman บ้างอยู่ไหนเอ่ยเรามาสู้กันเลยนะครับแก๊งหิน Skibidi Toilet สู้กับนี่ Speakerman Cameraman แขนเลื่อยและ ที วี Man อ่า มาดูกันนะครับว่าสงครามในครั้งนี้ใครจะเป็นผู้ชนะเอ่ยใครคิดว่าแก๊งของ cameraman จะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์หนึ่งมาได้เลย และใครคิดว่าแก๊งของ Skibidi Toilet ก้อนหินจะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์สองมาได้เลยนะครับ ให้เวลาคอมเมนต์สามวิสาม สอง หนึ่ง let's go เออว่าแต่อยู่ไกลเกินไปอ่ะนี่ขยับมาใกล้ๆเลยเฮ้ยไม่เพื่อนช่วยฉันด้วยตอนนี้จะโดนไอ้พวก skibidi รุมค่ะเออได้เลยเพื่อนนี่เป็นไงปาลูกดอกเข้าไปเอาชึบอ้าวเฮ้ยเรียบร้อยนะครับแก๊ง skibidi ชนะอย่างรวดเร็วนะครับเฮ้ยทำไมไอ้พวกนี้มันโหดจังวะเนี่ยโอ้โหแก๊งก้อนหินนะครับโคตรโหดเลยงั้นเจอกับนี่คอกแมนหน่อยจะตามเพื่อนฉันได้เลยโอ้โหโดนลุมโคตรยับนะครับทุกคนนี่นี่ฮ่าฮ่าแกทำฉันได้เลยเฮ้ยขอหอมแก้มทีหนึ่งได้ไหมเอ่ยเฮ้ยไปหอมแก้มจีแมนเฉยเลยออกมาเพื่อนนี่นะต้องต่อสู้ไม่ใช่ไปหอมแก้มจีแมนเฮ้ยโทษทีเพิ่นว่าสวยเกินไปฉันก็เลยห้ามใจไม่ไหวอันนั้นนี่ได้เลยเออไม่เฮ้ยและผู้ที่ชนะก็คือแก๊งของ Skibidi Toilet เหมือนเดิมโอ้ยโหดมากๆเลยนะครับแก๊งของ G-Man ในรอบนี้